ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Python The Series นะครับ ซึ่ง EP นี้เราก็จะเป็น EP ที่ สี่ แล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการทำงานแบบเงื่อนไขและการวนซ้ำนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ การทำงานแบบเงื่อนไขและการวนซ้ำคืออะไรนะครับ จากการเขียนโปรแกรมที่ผ่านมานะครับ ในการประมวลผลทุกคำสั่งนะครับ มันจะเรียงลำดับจากหน้าไปหลังนะครับ โดยการทำงานแบบว่ามีเงื่อนไขนะครับ จะมาช่วยทำให้โปรแกรมของเรานะครับ มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเรียกกันว่าตัว conditional statement นะครับ เพื่อให้ผู้เขียนนั้นสามารถกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ให้ใช้งานหรือไม่ใช้งานคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง จากตัวโปรแกรมได้นะครับ อ่าฮะการทำงานก็จะเป็นตามไดอะแกรมข้างล่างนี้นะครับ ครับสำหรับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นการรับ input นะครับ เข้ามาเป็น integer นะครับ แล้วก็มาเช็คว่า integer ตัวนี้นะครับ มีค่ามากกว่า ศูนย์ หรือเปล่านะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็จะ print คำว่า is a positive number นะครับผม ตัวอย่างถัดมานะครับ ก็จะเป็นการรับข้อมูลแบบเป็น string นะครับ ในการรับข้อมูลชื่อของคนมานะครับ แล้วก็มาเช็คว่า คนคนนั้นนะครับ ชื่อจอห์นหรือเปล่า หรือว่าชื่อแอนนาหรือเปล่านะครับ พอ เรามาเช็คว่าเออ ชื่อของคนนี้นะครับมีค่าเท่ากับจอห์นนะครับ ก็จะเป็นการ hello John อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นการ hello Anna นะครับ ต่อมานะครับในการวนซ้ำนะครับ เนื่องจากโปรแกรมของเรานะครับ บางทีอาจจะต้องใช้คำสั่งชุดหนึ่งนะครับ ซ้ำๆไปมานะครับ โดยตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะออกแบบตัวช่วยนะครับ ที่ชื่อว่า loop statement นะครับ เพื่อในการประมวลผลข้อมูลนะครับ ให้ผู้ใช้ทำงานคำสั่งชุดหนึ่งนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ คำสั่งประเภทนี้ก็ได้แก่พวก while นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม syntax ก็จะเป็น while นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลุ่มคำสั่งนะครับ ตามไดอะแกรมข้างล่างเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัวอย่างของการใช้คำสั่งการวนซ้ำนะครับ โดยเราจะรับ input มานะครับ เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ตั้ง count number นะครับ เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการเช็คว่า count เนี่ยนะครับ มีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัว number ที่เรา input เข้าไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าหากมีค่าน้อยกว่าตัว input ของเราที่เรารับเข้าไปนะครับคำสั่งวน loop ของเรานะครับ ก็ยังเป็น true นะครับ แล้วก็จะทำงานคำสั่งภายใต้คำสั่งของการวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขานั้นนะครับ จะอัปเดตจนมีค่ามากกว่าค่า number นะครับ ถึงจะหยุด loop statement ออกไปนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นการรับ input มาเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะสั่งคำสั่งเป็นการ print string แทนนะครับ แล้วก็อัปเดตค่าเขาไปเรื่อยๆ จนค่าเขามีค่ามากกว่าเท่ากับ number ที่เรารับ input เข้าไปนะครับผม ตัวอย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมในการเดาตัวเลขนะครับ โดยเราตั้ง target number ของเราไว้นะครับ แล้วก็ทำการรับ input นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คว่าตัว input ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ target ของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะทำการวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รับค่า input ที่เป็น num number ไป ก็จากนั้นก็จะรับค่า input ที่เป็น number ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะรับ input นะครับ ให้ตรงกับ target number ของเราคำสั่งนี้ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ แล้วก็จะทำให้เราออกจาก loop statement นี้ได้ครับ ต่อมานะครับในหัวข้อคำสั่งเบรกนะครับ ในคำสั่งเบรกนะครับ จะเป็นการเบรกการวนซ้ำนะครับ เมื่อเราต้องการให้คำสั่งนั้นนะครับ ออกจาก loop statement นะครับ โดยให้โปรแกรมออกจากการวนซ้ำทันทีนะครับ แล้วก็ไปประมวลผลคำสั่งที่อยู่ถัดไปนะครับ syntax ก็จะเป็น while นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กลุ่มคำสั่งนะครับ จากนั้นใช้คำว่า break นะครับ เพื่อทำการออกจาก loop statement นะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จากโปรแกรมก่อนหน้านะครับ ที่เราใช้ไอตัว while while loop ของเรานะครับ ในการวนคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าค่า num ของเราจะเท่ากับ target นะครับ แต่เราจะเปลี่ยน syntax ใหม่นะครับ โดยใช้คำสั่ง break นะครับ ในบรรทัดที่ หก นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเราใช้คำสั่ง break นะครับ ในเงื่อนไขที่ว่าถ้า num เท่ากับ target นะครับ ก็จะสั่งให้คำสั่ง break นะครับ เพื่อให้หยุดการวนซ้ำ loop ของ while two นะครับผม ผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นคำสั่ง continue นะครับคำสั่ง continue นะครับ หลักการใช้งานจะคล้ายๆกับคำสั่ง break เลยนะครับ แต่ว่าคำสั่งนี้มีความพิเศษอยู่ที่การทำงานของคำสั่งนะครับ จะเป็นการกลับไปตรวจสอบเงื่อนไขที่อยู่ในคำสั่ง while loop ของเรานะครับ เพื่อให้เริ่มต้นการทำงานในรอบต่อไปทันทีนะครับ syntax ก็จะเป็น while แล้วก็เงื่อนไขของเรานะครับ แล้วตามด้วยกลุ่มคำสั่งนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง continue นะครับ เพื่อวนกลับไปเช็คเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอย่างของ continue นะครับ จากโปรแกรมนะครับ เราจะรับ input เข้ามานะครับ เพื่อเช็คว่า ตัวตั้งแต่เลขศูนย์ถึงค่าที่เรารับเข้าไปนะครับ มีค่าที่มีค่าที่หาร สอง ไม่ลงตัวหรือเปล่านะครับ เพื่อทำการเช็คว่า มีค่าไหนบ้างนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ค่า input ที่เรารับเข้าไปนะครับ ว่ามีค่าไหนที่หาร สอง ไม่ลงตัวหรือเปล่านะครับ โดยใช้เงื่อนไขเขา mod สองนะครับ เท่ากับ ศูนย์ จากนั้น จะจะใช้คำสั่ง continue นะครับ เพื่อทำการ กลับไปเช็คว่าเขานะครับน้อยกว่า number หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะไม่ print ค่าเขามาโชว์นะครับผม ต่อไปนะครับในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ใช้ จะจะเป็นคำสั่งการวนซ้ำเชิงซ้อนนะครับ คำสั่งการวนซ้ำซ้อนนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งวนซ้ำในลักษณะที่คำสั่งทำงานในคำสั่งอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นการทำงานที่เรียกว่า nest loop นะครับ ซึ่งสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ ก็ลักษณะ syntax นะครับ ก็จะเป็น while loop นะครับ แล้วก็ตามด้วยกลุ่มคำสั่งแล้วภายใน while loop ของของ ของตัวเองนะครับ ก็จะมี while loop อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อใช้คำสั่งอีกกลุ่มคำสั่งหนึ่งนะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นการ ทำ factorial นะครับ ว่าแต่ละค่านะครับ ตั้งแต่ค่า หนึ่ง จนถึงค่า input ที่เรารับเข้าไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมี while สอง ตัวนะครับ while ตัวแรกนะครับ ที่บรรทัดที่ สี่ นะครับ จะเป็นการเช็คว่า มันเรียงระดับตั้งแต่ หนึ่ง จนถึงค่า num หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็จะเซต inner นะครับ แล้วก็ product นะครับ จากนั้นภายใน ภายใน ของ while loop ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะมี while loop ตัวที่ สอง นะครับ เพื่อทำการ calculate ตัว factorial นะครับ ของแต่ละ number นะครับผม ก็จะเป็น product เท่ากับตัว product นะครับ คูณด้วย inner นะครับ ตัว inner นะครับ ก็จะอัปเดตค่าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามีค่า เท่ากับ มีค่าจนกว่ามีค่า จนกว่ามันจะมีค่ามากกว่า owner นะครับ จากนั้นนะครับก็จะ จากนั้นนะครับก็จะพอ จากนั้นนะครับพอจบลูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว พอจบลูปด้านในแล้วนะครับคำสั่งก็จะทำการ print ออกมานะครับว่า owner นะครับมี owner factorial นะครับมี ค่าอะไรบ้างนะครับ จะ print ค่า owner นะครับ จะ print ค่าจะ print ค่า owner tag นะครับว่า owner fact เนี่ยนะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการอัปเดต owner นะครับ แล้วก็วนกลับไปเช็คอีกทีหนึ่งว่า owner น้อยกว่าเท่ากับค่า num หรือเปล่าครับทำอย่างนี้จนครบนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า นะครับ ก็จะเป็นการเรียงค่า factorial นะครับหนึ่ง fact ก็จะได้ หนึ่ง นะครับสอง fact ก็จะได้ สอง นะครับ ก็เรียงตามมาเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP ที่ สี่ ถ้ามีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดตามเข้ามาในเพจ หรือว่าทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม